พ่อเก็บเอายังมัดไว้พอเอายังมัดไปที่ เก็บมีไว้ก็ดีใจแล้ว อากาศฝนตกครับฝนตกแห้งครับตอนนี้ครับ ลมแบบแห้งครับโอ้สังกะสีลมหมดเลยครับครับ
ลมทับรถแต่นั้นเห็นบ่เมื่อกี้
แต่
ลมทับรถวิโก้มันอยู่ที่ ของเลย
พายุเอาผ่านผมหมดแล้วมานำ เอาผ่านผมจอดอยู่บ้าน
อยู่
เต็นท์รถ กับเสียนนท์บ่ไปอัน กับจิ้มจอ โอ้ไม่เร็วไม่เร็ว
เอาลงค่อยเก็บของแม่งไปดอกเนาะ
อู้ยมาแห้งแท้บัดนี้ อุ้ยเสือกว่าปอมัดไปยัง
มัดกับประโยชน์นะครับ มีอะไรที่รถบ่ พี่น้อง
90 โลตกซอยไหนนะ
ฮะ
90 โลตกซอยไหนนะนั่งอยู่สิ
โอ้ยตกแห้งหมด
เครื่องบินแล้ว
ก็ได้เนี่ย โล่ล่มไปแห้งครับพี่น้อง สังกะสีล่มหมดเลย โอ้ย มาแล้ว
ครับ
เพราะว่าเอาใส่
ไอ้
มันก็น่ามันมานั่งเด็กนี่
ไม้กุ้งไม้กองอะไร
มาดิว่ายังไงนี่
ไม้กองยังมีคนเก็บไปเจ้ายังหนึ่ง
ยังครับ
เอาหนังคุ้มไปอยู่
พอไปเก็บทรัพย์ก่อนพอ
ก่อนแล้วผมว่า
เก็บเช้าสิเปล่านี้ พอไปเก็บทรัพย์ ปลาแล้วจับไปอยู่นี่ เก็บ ไม่คือปลาไม่กองเก็บประโดด ต้มมาแห้งพอเลยอุ้ยสวัสดีครับอาจารย์สุดต้องใช่ครับสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ เอาฉากโลกนะผมว่า ทีมงานกำลังบดฉากครับตอนนี้ครับ ซ้ำมีแต่ฝนนะปอฟ้าเก็บ
เรื่องมี มากกับอยู่ เอาไป อ๋อหอเต้า
ขอบคุณปลายได้ครับโอ้สีไงเฮา
ครับผม
มาดึงใจกัน
ไม่ครับ
ไอ้เอว่า
โอ้ใหม่แห้งแล้วบัดนี้
ต่อกันเลยเนาะ
เครื่องเสียงบ่ดังแห้งบ่ครับฝนตกแห้งครับผม
ดึงให้รถไปทั้งหมดเลย
ดึงใส่รถเพิ่มสเตย์ค่ะ
ดึงไปเลยมาล้างผัก ล้างกระดูก ล้างดู ล้างดู
ขอบดูแค่นี้บีมันซี คือเรื่องชีวิตฉัน ผสมกับเดมอน สู้ๆครับเดี๋ยวตามไปดูครับ สังกะสีลมมาเลยครับบางทีครับสังกะสีลมนี่ครับ ตัวนี้ผมยันออกไปนะครับสังกะสี
มายันตอนไหน
ผมล่มครับล่ม
ล่มยัน
ยันครับผม ใครยืนมาปิวใส่หัวผม ทีมงานกำลังเก็บฉากครับนี่ครับ นี่ครับ เบิ้งขยายเบิ้งทีมงานกำลังเก็บฉากครับซอยกันครับ ทีมงานสู่ซอยกันดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ฝนตกแรงมากครับตอนนี้ มันหันลมแห้งครับสังกะสีลงมาเลยครับ
เอาเสาไว้ ลมดี
สู้ๆครับกำลังเอาลงครับกำลังเอาลงครับกำลังเอาสากลงมันหันลมแห้ง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเวทีที่มาตรฐานครับมันหันแบบแห้งนะครับ
ตัวไม่เย็น
ตอนม้อนเลยสดมันหันแห้งกว่านี้ครับ ดูจากเรดาร์แล้วฝนตกหลายวันครับสู้ๆครับอาจารย์ครับ
ไปเอาไป
ผมก็ว่ากังเว้นอยู่เลยว่าคือบ่ขั้นปานใดนะคือตกนอกฝน จีกากผมธรรมดามันกรมอุตุได้เลย ใครอาจารย์ข้างนอกไม่ไหว โอ้ว่าจะเอาเงินให้เราจะ1,000สวัสดีครับอาจารย์แม่นครับประชาชัยวงศ์สามารถสวัสดีครับสุขุทุกคนครับสวัสดีครับ
ลากแล็บมาทับไป
ฟ้ามิกไปไหนอาจารย์มันเปียกกับฟ้ามิก
ฝามียังอยู่ แต่ฝาแอมลบหมด
สวัสดีครับหมอลำอรุณีพุทธสว่างครับอยู่บางบัวทองครับกรุงเทพครับ ฝนตกแบบแห้งครับ ลมพายุที่ ตอนนี้ทีมงานกำลังเก็บฉากครับ
ฉาก
เว้นแล้วอ่ะ
น้องถือไปนะครับคอยเอาเนี่ยจับกันขึ้นไปมาใหม่อยู่
โอ้
จับได้ปวดมือหมายดิ
เก็บโป๊
ขอบคุณ ที่ เครื่องดื่ม โอ้
ยัง
เรื่องอะไร เดี๋ยวผมจะใช้กระเป๋าอันไปเล่นขวดนึงไม่ได้มันกินน้ำมาก
ไม่ห้องมาไม่กินนี่แล้ว
ผมไปเลยนะผมอยากย่างไปอย่างล่มปิวผมพัดผมนะ
ยกลังไปเลยเนี่ย
ใส่หลายแบบมันหนักแต่มันหนักนะครับ
โอ้
ผม
พวกน้ำหนักของเรา
มันหนักผมอยากผมปิว
เพราะได้ยังเอาเขาช่องเนี่ยครับ
ไปยัดไป
เดี๋ยวเข้าเมืองมามันแหนมเนี่ย
ผมแม่นไม่ต้องหนักครับพี่คือย่างไปล่มพัดปิวนี่กูแย่เลยแม่ว่าล่ะผมคนตัวเบานะ
ที่น้ำเพิ่นหลอดเอาเทละกรรมนะครับเอาไว้ใส่บาตร
จะลงเอาทุ่งเสียหา
โน้ตบุ๊กบ่ได้หนักเลย เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ แกอยู่ข้างนอกหมายว่าปิดบ่มันยังตอนนี้มันยังสมบัติอะไรอยู่นี่
ถอดปลั๊กออกแล้ว
บ่ปิดบ่เก็บเลยบ่
มันถอด
บ่ปิดแล้ว เพราะว่าตกมันขึ้นนี่ พอเบิ่งเรดาร์เนี่ยผมมันขึ้น
เอาเดียวบ่อดตาย
ครับผมเป็นหยังครับผมปวดเขาหนามาหลายแล้ว
สื่อยังไม่เก็บของเลย
อาจารย์ยากอีกแล้วโอ้ย
นั่นนี่เอาอยู่บ่
พอแล้ว
อาจารย์ยามาจุดเลยนะ อาจารย์ข้างนอกแล้วปิดปีก นี่นะ ข้าวเดียวทราบผลมันเบาน้องนายหนึ่งนี่
ลงไปไหน
นี่โอ้ยทราบมันเบานี่นะ
ลงบ่
ตัวมาตั้งของตัวอาจารย์ก็ได้แล้วสอดสายนะ ตั้งนี่ก็ได้
นะ
เออเอาสอด
นี่ยัง
โอ้เจ้าเห็นงานเจ้ายังหงรออยู่เจ้าเนาะอาจารย์ก็นอกเนาะ
เปิดที่ไหนเป็น
รอยัง พระ เสด็จนะ พระเทศกับไปให้มันก็ได้มันสับให้มันสับน้ำ
เปิดชีวิต
มันสุบอะไรเขาอันมีกว่าเหรอ น้ำ
บ่เสียวขยัง
โอ้ได้มันนี่ มันสลายดิ
บ่มันบ่ได้เปียกเนี่ย
เอามา เดี๋ยว เอายุกเอ้ย มันมีแห้งมากคอยมาแห้งไปเรื่อยครับ มันก็แห้งแบบอุปาทอีนี้ครับ ผมปิดมิดกับท่านครับบุ้ย ว้าวเสียเราดี เฮ้ย
ใส่ดี
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเวทีครับ ตัวเวทีสาวน้อยเป็นแพงนี่มาตรฐานอีล่มบักแข้งหันเนาะ
ครับ
อู้แห้งอีแต่ว่าผมเบิ่งนี่มัน เขายึดดีแห้ง
ครับเพราะว่านั่งร้านมันเต็มเบิด
เขายึดนี่นะคันบ่ยึดนี่ผมมาลงในบางหันเพราะว่ามันล่มบางขางบางหันมันตีงอยู่เลย
ครับ ครับตีงึกงักงึกงักอยู่แต่ก็
แต่ก็
ใครว่านั่งร้าน
ครับ
มันตั้งแต่ข้างแล้วก็ตั้งหลังมันเต็มมันยึดกันเบิด
แม่นครับ มาตรฐานอยู่
ครับ
มาตาไล่
ผมยังมองอยู่
มาตาไล่ออก
ผมยิงยันพับ
โอ้ยผมจะเบิดขวดเดียวหนึ่ง
วางมันดิ้นอย่างเงี้ยผมยันพับแผบลงนะ
เอาแน่นครับ
คานเคินกับยูเทิงหมดเนาะ
ฝากเก็บห้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งซ้ำมันไปได้ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศที่ครับ
แห้งดิ
ผมไม่ยังผมใส่ขวดไปดิมันรู้สึกว่า
ไม่แล้วไม่แล้ว
เจนโน่นรู้สึกว่าผมบ่หนักตัวเองนะ
ไม่แล้ว
ครับผม ที่กัน
นะครับทีมงานสวมครับ สวมเกยตะก็จะอยู่กับสังกะสีลมปรินาเรื่อยขาดด้วย ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ครับพี่น้อง หันมิก อายุหันบ่มิกบ่ปิว นี่ครับ อุ้ยตกแบบแห้งครับ กันเวทีเขาครับ กำลังเก็บครับ ดูครับเริ่มตอนนี้มันแห้งไปไหนมันแห้ง แบบแห้งครับอุ้ย ผมตกใจไปเลย แต่ว่าบ่ได้สด มันเศร้าแห้งไหนจังได้สด นะครับโค้งตู้ผมยึด สลิงใส่นี่อย่างดีครับ เอาตู้ลงท่าน นี่ทั้งสีลมหมดเลยครับ ทั้งสีลมหมด ลมแห้งไหน มียังเสียหายบ่อาจารย์ เดี๋ยวพาไปเบิ่งถึงเวที หัวหน้าไปเก็บไว้เตอร์ใส่ บักกันแน่ แต่เก็บอะไรบ่ได้บอกว่า
ไม่เก็บแล้ว
เอาไปเก็บที่ไหนไอ้นี่นี่ เอาไปเก็บที่ไหนครับบดสายไฟหมดแล้ว โอ้ยเรียนนอก งาปอก็อยากจะบริมา บ่ได้ยินรถเสืออยู่ มึง
ลีทั้งรถใส่
เก็บ มันครบเดียวมันไม่มันครบ นี่แอม บ่เปลี่ยนบ่ว่าปอ อายุแอมบ่เปียกเว้ย ตัวลงท่านครับ มันหามันจะไม่เตย งานกำลังเก็บของครับ วันเอานะมันจะไม่เตยนี่มันเปียกบ่เหรอ ตอนนั้นลมได้ยังไงแห้งกว่าเก่าได้ไอ้ตั้งขึ้นตั้งขึ้นโอ้ย ตั้งไว้อย่างนี้ก่อนเออ
ตั้งไว้ซื่อๆครับ
ตั้งไว้ก่อน